ตกค่ำมาแลงมาหลังจากอ้ายก้อนแก้วก้อนคำพ่อปู่แม่ย่ากลับมาจากนาเรียบร้อยเลยแม่นบ่มื้อนี้แม่นบ่ก็มีตลาดใหญ่ค่ะตลาดใหญ่อยู่บ้านโนนสมบูรณ์น้องมิวกับต้าวพ่อกับแม่ตัวบัดนี้ปะปะพ่อแม่เฮาไปตลาดนัดปะพอดีพอดีแม่ย่าฉันอยากกินหยังว่าติอยากกินต้มปลานิลสดฮ้อนๆเฮาก็เลยสิไปตลาดนัดกันสามคนสี่คนพ่อแม่ลูกนั่นแหละผู้ที่หาวก็มู่ก็คือนี่ค่ะเด็กชายโตตุนเด็กชายดินแดนนี่แหละเอาพ่อตะรถจอดคือไห้บ้านใดเป็นคือบ้านนี้บ่ผู้ใดเป็นคือกันแน่ว่าตาซาเล้งจอดเบ้ให้ยุ่มๆมาโลดแล้วบอกกันนี่แม่เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงให้พ่อกับแม่ซื้อแนวกินซื้อแนวยาก่อน <laughs> มาตลาดนัดมื้อนี้ก็คือจังหวะนั่นแหละจุดมุ่งหมายของเฮาก็คือปลานิลแต่ว่าระหว่างสั่งปลานิลแม่นบ่ลูกสาวนั่นนะมีแต่แนวอยากกินอยากกินนั่นอยากกินนี่อันนั่นอันนี้อยากกินน่องกินน้ำอยากกินเคฟอยากกินขนมยิงเอ้ยมีแต่ของผู้เดียวฉันก็เลยว่าซื้อไปหลายๆน่ะสิกินเบิดบ่เบิดอยู่แล้วแม่เบิดอยู่แล้วพะนะว่าและนี่น้อยๆของพวกเธอนี่เห็นหยังก็ซ้าวเอาเบิดเลยนี่ยิงเอ้ยเต็มไม้เต็มมือลูกสาวฉันเทิงไส้กรอกอีสานเทิงซาลาเปาเทิงบาร์บีคอกบาร์บีคิวเทิงน้ำมีแต่ของน้องมิวเบิดได้สู่นี่แหละเนาะความสุขของเด็กหญิงมิวมิวก็คือได้มาตลาดนัดทุกๆอาทิตย์ค่ะ <laughs> หลังจากได้ปลามาแล้วแม่นบ่ฉันก็ฟ้าวแล่นตำเข้าครัวเลยค่ะฟ้าวมาหาเฮ็ดแนวอยากแนวกินมื้อนี้คุณแม่ก็สิโชว์ฝีมือในการเฮ็ดต้มปลาเด้ณตอนนี้อาการหวัดลงคอของแม่ย่าก็ยังบ่ทันได้ดีขึ้นแม่นบ่ก็ให้แล้วนางทากินซื่อๆนั่นล่ะส่วนฉันอาการก็เริ่มมาแล้วค่ะบ่เป็นหยังค่ะมื้อนี้เฮาสิลงมือเข้าครัวเฮ็ดแนวกินเองอันดับแรกก็ต้องเอาปลานิลที่เฮาได้มานั่นล่ะมาทำการล้างน้ำเกลือหลายๆน้ำค่ะเพื่อดับคาวหลังจากนั้นก็สิเข้ามาในครัวค่ะก็มาทำการต้มได้เลยระหว่างนั้นแม่นบ่แม่ย่าแล้วก็สิค้างหม้อไว้ท่าเด้เสร็จแล้วฉันก็สิเอาต้นหอมกระเทียมโอ้บ่แม่นเอาไม้ตั้งสติใหม่ <laughs> ต้นหอมผักชีแล้วก็หอมเปรย์นั่นล่ะมาทำการหั่นการล้างแล้วพวกนอข่าพวกตะไคร้จังซี่นะแม่ย่าแล้วก็สิไปก้นมาไว้ท่าเด้แต่ว่าใดๆคือลืมเอาใบมะกรูดค่ะโอ้ยใบมะกรูดนั่นน่ะหญิงแฮงนับมือแฮงต้นใหญ่แฮงสูงไปนาค่ะระหว่างเฮ็ดแนวอยากแนวกินเด็กน้อยสองคนนี่ก็แล่นเล่นน้ำเดินบ้านค่ะดินแดนบอกเลยว่าตอนนี้กำลังขยันเดินขยันย่างขยันแล่นล้มลุกคลุกคลานกับพ้องกันค่ะแต่บ่เป็นอย่างนั้นก็คือพัฒนาการของเขาให้มันล้มรถยิงมันจังสิได้ชินมันจังสิกล้าไปจังสินะหลังจากนั้นก็มาทำการต้มปลาต่อค่ะเอาข่ามาทำการหั่นไว้เอาตะไคร้มาทุบแล้วก็หั่นไว้คือกันใบบะกงใบบะกรูดนั่นก็ฉีกเรียบร้อยเสร็จแล้วก็เอาบักพริกกับกระเทียมมาทำการโขลกกันตำค่ะหอมหัวใหญ่นี่ก็ปาดเป็นท่อนเป็นท่อนไว้เด้แล้วก็เอาเครื่องทุกอย่างที่เฮาเตรียมมานั่นลงไปแล้วสิ่งที่ขาดบ่ได้ก็คือบักขามเปียกค่ะเพื่อเพิ่มความเปรี้ยวยามฉันเฮ็ดต้มยำแบบนี้ฉันสิบ่ใส่ขนอต้มยำได้หญิงแต่ว่าขนอรสหมูบ่มีค่ะก็สิใส่รสดีนั่นแหละลงไปแทนหลังจากทุกอย่างเดือดแล้วแม่นบ่เฮาก็สิใส่ปลาลงไปค่ะปลานิลมื้อนี้บอกเลยว่าซื้อมาตัวละร้อยยี่สิบบาทหญิงเอ้ยตัวบักใหญ่เต็มหม้อพื้อเรือโลดอยากสิบอกว่าปกตินะถ้าอยู่ระยองนะเฮ็ดได้ประมาณแปดเมนูพุ่นน่ะ <laughs> แต่ว่าอดีตสมาชิกในครัวเรือนเฮาหลายเนาะก็ต้องต้มเทียเดียวเลยล่ะระหว่างรอหม้อเดือดแม่นบ่เฮาก็สิมาหั่นหอมกระเทียมเอาหอมกระเทียมอีกแล้วสูเป็นหยังคือในเอิ้นกระเทียมแท้เอามาหั่นต้นหอมแล้วก็ผักชีแล้วก็ใบหอมเปรย์นั่นแหละเตรียมไว้หลังจากนั้นพอหม้อเดือดเราก็จะทำการปรุงรสก็สิใส่แค่ผงโมโน่กับน้ำปลาแค่นี้เลยเพราะว่ารสดีเฮาใส่ไปก่อนหน้านี้แล้วรสชาติกลมกล่อมค่ะใส่ต้นหอมผักชีแล้วก็หอมเปรย์ที่หั่นเตรียมไว้นั่นแหละเป็นอันเสร็จแล้วค่ะปรุงหม้อลงหลังจากนั้นแม่นบ่แม่ยาวางได้หูบ่อยู่เอ้ยแม่เก็บผักบุ้งมาตะหน้าว่าสั่นว่าผัดผักบุ้งตื้มกันแน่ว่าสั่นวันนี้เราก็จะมาผัดผักบุ้งนะคะผักบุ้งก็จะเป็นผักบุ้งแก้วที่มันเซิงกับผักบุ้งนา <laughs> ผัดผักบุ้งก็สิผัดใส่ไข่นั่นแหละหลังจากนั้นแม่นบ่เฮาก็สิเทน้ำมันลงไปในกระทะน้ำมันน่ะมือสองค่ะแต่ว่าคนเฮ็ดนี่ประมาณมือแปดนี่แหละ หยอกๆค่ะเอาย่ายเจ้าภาคว่าท่านคลิปปันใดสั่นจากนั้นก็สิใส่พริกกับกระเทียมที่เฮาโขลกไว้ลงไปผัดจนมันหอมค่ะแล้วก็ใส่ไข่ลงไปแล้วก็ผัดไข่จนสุกแล้วก็ทำการปรุงรสใส่รสดีใส่ผงโมโนใส่ซีอิ๊วขาวใส่ซอสฝาเขียวแล้วก็ใส่ซอสหอยนางรมลงไปหลังจากนั้นก็ผัดผัดคนๆโคเล่โคเล่ส่วนผสมทุกอย่างมันเข้ากันเสร็จแล้วก็สิใส่ผักบุ้งลงไปค่ะซิมเบิ่งรสชาติโอ้เค็มเติมน้ำเปล่าลงไปจักนิดหน่อยก่อนแก้ขัดค่ะแต่ว่าลืมใส่น้ำตาลใส่น้ำตาลไม่ก่อนโอ้ยจักว่าอีหยังเนาะมื้อนี้อุจูจาในการเห็นแนวกินคักแน่วายแก้สถานการณ์ได้ดีค่ะนี่ค่ะภาคท่านคลิปแล้วค่ะผัดผักบุ้งก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วก็สิมาตักต้มปลาเสิร์ฟเลยบัดนี้แต่ว่าใดๆคือระหว่างเฮ็ดแนวกินอยู่นี่แม่ย่าฮ้องมาวางใดหูบ่โอ้ยเฮ็ดแนวกินแล้วแล้วก็ต้องถ่าได้นี่เพราะหยังว่าติลืมค่ะลืมหุงข้าวฉันก็นึกว่าแม่ย่าหุงแม่ย่าก็นึกว่าฉันหุงค่ะ <laughs> ก็เลยพากันดังเออละเฮยอยู่แต่ว่าก็คือว่านั่นล่ะหุงข้าวเฮาก็หุงบ่โดดดอกหุงประมาณบ่ถึงยี่สิบนาทีก็ได้กินนั่นนะกับข้าวในแลงนี่ก็สิกินกัน สามสี่ คนส่วนฉันก็บ่กินข้าวแลงดอกกินจับกินแจบตอนไปตลาดนัดกับน้องมิวน่ะนะกินหน่อยๆแล้วก็สิกินยาค่ะเพราะว่าหยังตีก็คือจังเทินบอกนั่นแหละฉันเริ่มคันเนื้อคันตัวอาการฉันเริ่มมาแล้วได้หญิงฉันเจ็บคอบอกแล้วว่าเป็นไข้รอบนี้เด้อเป็นเกือบเบิดเฮียนค่ะ <laughs> ต้องรอลุ้นว่าอ้ายก้อนแก้วก้อนคำกับพ่อปู่สิเป็นบ่ระหว่างทุกคนกินข้าวอยู่นี่ฉันก็สิมาอาบน้ำเด้หลังจากอาบน้ำแล้วเราก็จะมาร์กหน้าค่ะมาร์กหน้าด้วยผลิตภัณฑ์มาร์กหน้าของแบรนด์เอมาร์กหน้าอันนี้ก็สิมีส่วนผสมของกาเล็กโตไมเซตแบบเข้มข้นเลยเด้อแต่ว่าตอนนี้มาร์กหน้าเบิดค่ะขายดีค่ะหญิงมาพันแผ่นเบิดภายในสองมือค่ะใดๆคือผลตอบรับดีแห้ง เอฟ ซี ฉันบอกว่าที่แรกก็สั่งแค่ไปแบบละสองแผ่นแม่นบ่พ่อตาใส่ดีพักกันเหมาค่ะเหมาเป็นกล้องเหมาสิบแผ่นไปเลยตอนนี้ก็รอของก่อนเด้อค่ะรอแผ่นมาร์กมาพร้อมสินค้าตู้อื่นจากตู้สินค้าใหญ่จากเกาหลีแต่ว่าถ้าผู้ใดสนใจผลิตภัณฑ์แบรนด์เอตู้อื่นก็ทักแชทหาดุจจ๋าพาแซบได้เลย